ถ้าเราไปถาม leader คนไหนว่าอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นยังไงทุกคนก็จะบอกว่าอยากฟังเยอะขึ้น leader หลายๆครั้งเรามีคำตอบพร้อมแล้วอ่ะพี่นกต้องฝึกยังไงหรืออยากให้พี่นกลองแชร์นิดนึงครับ
ค่ะ อืม ช่วงแรกจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ากัดฟันมาก ตอนเริ่มต้นของการเข้ามาที่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องธุรกิจเกมมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าในฐานะวิศวะเราก็จะมี assumption ในหัว เอ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ตามประสบการณ์เราบอกว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นช่วงแรกๆพูดตรงๆเลยอดทนมาก อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูดฟังให้จบก่อน เหมือนกับเตือนตัวเองอะอย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่คิดมันถูกต้องอะไรเงี้ย พอเรา experience ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยพอเราฟังอะแล้วเราได้อะไรอะพอยิ่งฟังยิ่งได้ ยิ่งฟังยิ่งเข้าใจ
ฟัง
ยิ่งฟังมันทำให้เราแบบว่าตอนสรุปสุดท้ายของเราอะมันครบลูปครบองค์มากกว่า พี่ก็เคยแบบฟังบ้างไม่ฟังบ้าง แล้วเราก็ตัดสินใจอะไรไปแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยประสบการณ์มันก็ค่อยๆสอนเราเหมือนกัน มัน take time เหมือนกัน แล้วก็ค่อยๆเตือนตัวเองไปสุดท้ายเนี่ยเราจะเริ่มเห็นประโยชน์จากมัน แล้วเราก็จะรู้สึกว่าฟังอะดีที่สุด